ติดครับติด โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ช่อนครับช่อน โจ โอ้ใสสวยครับใสสวยใสสวย ขออนุญาตแกะก่อนครับโอ้เต็มปาก โอ้มิดเลยครับคอ คออยู่ไหนเนาะ เสร็จเรา แต้มที่สองคืนนี้ นี้นะครับ อู้ติดครับติดติด ติดครับ ไซส์สวย ยังไงครับผม ยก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  ขออนุญาตใส่เบ็ด แกะ ปลาออกก่อนนะครับ สวัสดีครับผมช่างเจนคนรักควายไทยนะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับนาของพ่อซอนะครับ พ่อซอบอกว่าปลาค่อนข้างจะเยอะก็วันนี้มาใส่เบ็ดครับ เหยื่อปลาหมอ ครับกับเบ็ดยี่สิบคันนะครับ เบ็ดยี่สิบคันเหมือนเดิม มาลุ้นกันว่าจะได้ปลาหรือเปล่านะครับก็ตอนนี้ก็เวลา หกโมงแล้วนะครับพระอาทิตย์ใกล้จะตกดินแล้วนะครับ พระอาทิตย์ใกล้จะตกดินแล้วมองไม่เห็นพระอาทิตย์แล้วครับ เดี๋ยว ไปเดินใส่กันนะครับไปใส่เบ็ดกันว่าจะได้ปลาหรือไม่คืนนี้ก็มาลุ้นกันนะครับผมก็จะใส่ แล้วก็ขากลับก็จะยามกลับมาเลยนะครับถ้าได้เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูถ้าไม่ได้ก็ไม่ได้ถ่ายนะครับแล้วก็ไปลุ้นกันรอบดึกอีกทีหนึ่งนะครับผมไปลุ้นกัน หลังแรกนะครับเหยื่อปลาหมอ หมานครับหมาน หลังที่สองครับ หลังที่ห้าครับ หลังที่สิบห้านะครับ คันสุดท้ายนะครับ ก็คืนนี้มาลุ้นกันว่าจะได้ตัวหรือเปล่า วันนี้ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะครับ ค่อนข้างจะลำบากผมก็จะถ่ายบ้างไม่ถ่ายบ้างนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเดินยามกลับไปเลย นะครับมาดูว่าจะได้หรือเปล่า ถ้าไม่ได้ก็เดี๋ยวมาลุ้นรอบดึกครับ หมายใหม่บรรยากาศรอบเย็นนะครับ อากาศดีครับ เรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้ก็ ปักเบ็ดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขากลับก็ เดินกลับมาดูนะครับไม่ติด แต่ มีรอยกัดนะครับ เหยื่อปลาหมอขาดครึ่งก็มีแต่ไม่รู้ว่าปลาอะไรนะครับไม่รู้ว่าปลาหรือปู แต่น่าจะมีตัวครับผม มีเสียงกัดอยู่ต้องมาลุ้นคืนนี้ครับเหยื่อปลาหมอครั้งแรก ไปลุ้นกันครับคืนนี้เดี๋ยวกลับบ้านก่อนนะครับไปกินข้าวก่อนแล้วก็มาเจอกันอีกทีหนึ่งประมาณ สามทุ่มสี่ทุ่ม ครับ เอาละครับตอนนี้ก็ได้เวลามายามเบ็ดแล้วนะครับเราไปดูคันแรกกันเลย ครับ ดึงหรือเปล่าดึงติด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 โอ้โหตัวใหญ่ตัวใหญ่ โอ้ปลาดุกครับปลาดุก ปลาดุกปลาดุก ปลาดุกครับปลาดุก โอ้ มาเอ้ยโอ้ปลาช่อน ช่อนครับโอ้โหหมานครับหมานครับตัวสวยครับ เก็บก่อนเก็บก่อน ใส่สวยครับใส่สวย ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะครับ โอ้ลำบากหน่อยอื้อหมานหมานเต็มแรก โอ้ ไปดูกันต่อไปเลยครับ ไปครับ ติดหรือเปล่า โอ้ โหเห็นแต่ปลาไปครับ โอ้ ไม่ติดนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ ติดไม่ติด เดี๋ยว โอ้มามาไวเกิน เห็นแต่ปลาว่ายน้ำไปนะครับ ทันครับเอาติดครับติด โอ้ยใสสวยใสสวย โอ้ใสสวยใสสวย มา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  ค่อยค่อยค่อย มา มา โอ้ย แจ๋ว โอ้ใสสวยครับ โอ้เกือบหลุด เกือบหลุดเกือบหลุด เก็บก่อนครับ โอ้ยไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมา โอ้ใส่งามๆครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาปลา แกะปลาก่อนนะครับ อันนี้ครับติดหรือเปล่า ว้ายนิ่ง นิ่งครับ เดี๋ยวย้ายดีกว่า ย้ายไปใส่บิ้งนู้นดีกว่า โอ้ นิ่งครับ เหยื่อยังอยู่ครับ ดูต่อไปเลย อยู่ใกล้กันนะครับ ติดหรือเปล่า ว้าย แต่ดับ ไม่ติดนะครับ ก็ดูยาวๆเลยเพราะว่าผมใส่ไม่ห่างเท่าไหร่นะครับ เดินตกน้ำ ติดหรือเปล่า เอ้าติดครับติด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  โอ้มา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  ติดนะครับ ติดกอหญ้าด้วย โอ้ มัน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  โอ้ใสสวยใสสวย โอ้ ใน โอ้งามครับ เดี๋ยว ขออนุญาตแกะก่อนครับ โอ้กินยังไงจนทะลุ แกะปลาก่อนนะครับ โอ้ โหคันนี้โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ โอ้พันหมดเลย พันหมดเลย ออกได้หรือเปล่า โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลงแล้ว โอ้ยพันกอข้าวเขา ต้องค่อยนะครับ โอ้ยไซส์สวยครับ โอ้ใหญ่เลยใหญ่เลย โอ้โห โอ้ โอ้ตัวนี้ โอ้โห สวยเลยครับเดี๋ยว ขออนุญาตแกะปลาก่อนโอ้ มันไม้นี่ สุดยอดครับ แกะปลาก่อนแกะปลาก่อนโอ้ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมา เสียดาย ไปดูต่อครับ ติดหรือเปล่า โอ้นี่หลุด หลุดครับ โอ้ย เดี๋ยว กอข้าวก็ ล้มเลย ไปก่อน ดูคันต่อไปนะครับ นี่ครับ อู้ติดหรือเปล่า น้ำขุ่นเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยกดูก่อนนะครับ โอ้ยหลุด หลุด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  คันนี้ครับ โอ้ อันนี้ สิหอย โอ้ยเนาะ หอยก็ได้ โอ้ยหอยมันกินนะครับ เอาปักไว้ เป็นไร รอลุ้นปลาดุก โอ้ คันนี้ทำไมเหยื่อมาอยู่ข้างบน โอ้ยลอยไปขาบนต้นไม้นะ ฮะ โอ้ ตายเลย ตายจ่อย กัดไม่โดนหรือเปล่า ฮะ โอ้แบบไหน โอ้ โอ้เหมือนกันครับอันนี้ก็ นิ่ง คันนี้โอ้สายตึงสายตึง ติดหรือเปล่า เอ้า โอ้หลุดนะครับ หลุดนะครับโอ้ เบ็ดหน่วยเบ็ด มาติดอยู่บน ยอด ต้นข้าว เอาไปดูต่อไป นี่ก็ไม่ติดนะครับ เหยื่อหมด ไปครับ ตึงๆ ติดหรือเปล่า โอ้ไม่ติด โอ้ ไม่ติดนะครับ โอ้ยังอยู่ ลุ้นต่อไป โอ้ ติดครับติด ติดโอ้ใสสวยใสสวย อ๋อ ใสงามใสงาม โอ้ยตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ตัวใหญ่ ค่อยๆค่อยๆโอ้จุ๊บปุ๊บ โอ้ยหมานครับหมานครับโอ้ สวย โอ้ยปลายปาก ครับ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บปลา ใส่ข้องก่อนนะครับ โอ้ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาโอ้หมดเยอะเหลือเกิน นาที หมดกัดหมดกัด โอเคครับไปครับ ติดหรือเปล่า โอ้ มีซิม ไม่ติดนะครับ พัน โอ้ โอ้ยหลุด หลุดนะครับ โอ้โหน้ำขุ่นหมดเลย น้ำขุ่นเลยหลุดนะครับ นะครับ โอ้ หลุดอีกแล้วนะครับ ปลาอะไรกินหลุด โอ้ ต่อไปครับ อันนี้ลอยนะ ไม่ลอย ใช่ปักไหม ลอยเฉยเลย ดูกันต่อไป ดูอีกอันหนึ่งครับใกล้ๆกันตรงนี้ โอ้โหนี่สายตึง โอ้ ก็ลอยอยู่ข้างบนครับ โอ้ หลุดเฉยเลย ส่วนสุดท้ายครับ วัด สุดท้ายครับดูพัน โอ้ ปลาอะไรกิน พันหมดเลยนะ โอ้ถือว่าหมานอยู่นะครับ รอบนี้เดี๋ยวเดินดูกลับไป ว่าจะได้ตัวหรือเปล่า คันนี้นะครับ โอ้ติดครับติดติด มาแล้วมาแล้ว โอ้ ค่อยดึงครับ ค่อยดึง มาแล้วครับใสสวยครับโอ้ เป็นไงครับผม โอ้โหโอ้โหโอ้โห เดี๋ยวขออนุญาตใส่ แกะ ปลาออกจากตะขอก่อนนะครับ นี่ ติดครับติด โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ โอ้ปลาช่อนครับปลาช่อน เอาละ ค่อยๆครับค่อยๆโอ้ จู โอ้ใสสวยครับใสสวยใสสวย เดี๋ยวขออนุญาตแกะก่อนนะโอ้เต็มปาก โอ้โหมิดเลยครับตะขอ คออยู่ไหนนอน เสร็จเรา แต้มที่สองคืนนี้ คันนี้ครับ ติดหรือเปล่าครับ โอ้ติดครับติดติดติด ปลาช่อนครับปลาช่อน โอ้ ครับติด เอาละ อึด ขึ้นมาใสสวยครับ โอ้ ใสสวยใสสวย โอ้โห เกาะตานะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแกะปลาก่อนนะครับ สวัสดีตอนเช้าครับ แล้วก็ ประมาณตีห้านะครับ เดี๋ยวมาเก็บเบ็ดกันเมื่อคืนดูรอบที่สามนะครับไม่ได้ตัวนะครับ ได้อยู่ได้ตัวหนึ่ง นี่ก็ มาเก็บเบ็ดตอนเช้ามาดูกันว่าจะได้ตัวหรือเปล่าไปลุ้นกัน ครับ คันแรกนะครับ หลุดนะครับ คันที่สองครับ โอ้ติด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  โอ้แต่พันข้าว พันข้าวหมดเลย โอ้ พันอะไรแบบนี้เนาะ ปลาอะไร โอ้โห โอ้ โอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้ เดี๋ยวแกะก่อนนะครับ ไม่ได้เอากล้องมาด้วยไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะครับเดี๋ยวแกะปลาก่อนมันจะหลุดแล้ว อันที่สามครับ โอ้ หลุดนะครับ พันข้าวล้มหมดเลย อันที่สี่ครับ หลุดเหมือนกันนะครับ พันข้าวนะครับ ที่ห้า โอ้โหหลุดเหมือนกันครับ โอ้เหยื่อลอยมาอยู่นี่ ที่ห้า โอ้หลุด